MR.DRIVER ครับ ก็วันนี้ก็มาถึง ตัวอำเภอปายแล้วนะครับ นี่ครับคืนนี้ผมพักอยู่ที่นี่ครับพักอยู่ที่ โรงแรมเบลการ์เด้นนะครับ ซึ่งโรงแรมนี้ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทเลยนะฮะปตท.อำเภอปายนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็คือปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเป็นร้านชาบูครับตรงนี้ ครับร้านชาบู นะครับ ปั๊มปตท.ครับ ผมพักอยู่ที่ ห้องที่11นะครับชั้น2ครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ชั้น2นะครับห้องที่11เดี๋ยวไปดูในห้องนะครับ เปิดออกมาเข้ามาปุ๊บนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับเป็นเตียงคู่นะครับก็ มาคนเดียวครับแต่ได้เป็นเตียงคู่ก็ไม่เป็นไรครับ ห้องนี้คือห้องนี้ ห้องละ300นะครับ300 บาทนะครับ เป็นห้องพัดลมครับก็มีเป็นพัดลมนะครับ มีเตียงนะครับ เตียงคู่นอนยังไงก็ได้ครับคืนนี้ แล้วก็มีโคมไฟ นะครับ สวยงามเลยครับผมว่าราคานี้โอ้โหที่อำเภอปายนี้ ห้องแบบนี้ไม่น่าจะได้แบบนี้นะครับถ้าเป็นห้องแอร์ก็คืนละ400นะครับ มีทีวีครับ นี่ มีน้ำให้2ขวดผ้าขนหนูนะครับ อันนั้นไม่เกี่ยวครับผมซื้อมากินเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูห้องน้ำครับ นี่ห้องน้ำสุดยอดครับ เป็นชักโครกอย่างดี นะครับ อ่างล้างหน้านะครับ นี่ โคมไฟในห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม สุดยอดครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ที่แขวนผ้าให้เลยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับก็ไม่รู้ว่า เขาจะราคานี้ทุกช่วงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ราคาถูกนะครับ300 บาทห้องพัดลมแล้วก็ ถ้าเป็นห้องแอร์ก็400นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่าง นี่ฮะ หน้าต่าง แล้วก็เป็นปั๊มปตท.นะครับ นี่ครับ ผมซื้อนี่มากินครับ คืนนี้นี่ครับ ลูกชิ้นปลาระเบิดเจ้าที่ผมชอบกินที่อำเภอปายครับ แล้วก็ นี่ก็ ขาไก่ทอดครับ อันนี้ก็เป็น ผัดหมี่สีชมพูครับ นี่ เปิดให้ดู นี่ครับของกิน กินเยอะหน่อยเพราะว่า วันนี้กินข้าวรอบเดียวแต่เช้านะครับ นี่ครับ ก็แนะนำนะครับเพื่อนๆครับ ถ้ามาที่อำเภอปายก็พักที่นี่ได้นะครับ ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอปายมีที่เดียวครับ ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ชื่อโรงแรมว่าเบลการ์เด้นนะครับผม ก็คืนนี้ก็ขออาบน้ำอาบท่านะครับ สระผมนะครับ พักผ่อนครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม MR.DRIVER นะครับ ก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ